ทุกคนเนี่ย มีความรักในสถาบัน มีความรักในหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ อยากให้มันเดินไปตามเป้านั่นแหละ แต่ปัญหาที่เราเจอทุกวันมันทำให้เราท้อ ทุกคน จบเรียนจบมาอยากทำงานมีไฟกันทุกคน บางครั้งบางคนเดินไปหาผู้บริหารเสนอธีมอะไรสักอย่าง ไม่ได้หรอกไม่มีงบ มันก็เหมือนกับสาดน้ำใส่ไฟที่เรากำลังลุก เจอปัญหาเข้ามากๆ ก็เหมือนเจอน้ำลาดไปเรื่อยๆลาดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมอดไปเอง ดังนั้นเนี่ยสจลหากจะเดินต่อไป จะต้องมองข้ามปัญหาจุดเล็กๆ ไม่เก็บมาใส่ใจ
ผมมีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเลือก ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าผมอยากจะได้อะไรหรือผมอยากจะทำอะไร มันจะมีเขาเรียกว่า hidden agenda มาจากข้างหลังที่จะ force ให้คุณไปทางเนี้ยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ที่ผม perceive
ต้องบอกตรงๆว่าสถาบันเราเนี่ยมีอาจารย์หรือบุคลากรมากมาย แล้วก็ความคิดเห็นก็ไม่ได้ตรงกันมาก บางคนอาจจะมีอีโก้ค่อนข้างสูง หรือว่าอาจจะคิดว่ากิจกรรมที่สถาบันจัดหรือว่าคณะจัดไม่ค่อยมีประโยชน์ คือจริงๆแล้วอยากให้ฝากว่าเออลองปรับทัศนคติสักนิดนึงว่าเออลองมา ผมว่า ด้วยกิจกรรมที่เขาจัดอ่ะมันกระตุ้นให้เราได้เกิดไอเดียเกิดความคิด
พอมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์จริงๆนะมันเป็นแนวทางหนึ่งอะในการที่จะ ได้ พูดอะไรที่เรามีปัญหาออกไป
แต่ละอันสรุปได้โปรเจกต์ได้โปรเจกต์ได้โปรเจกต์ที่ไปทำได้จริงๆอ่ะคือถ้าทำก็ผมก็เชื่อว่า ดีละเกิดขึ้น ผมคิดว่า ทุกคนต้องช่วยกันเปลี่ยนโลก
อยากให้ ทุกคนเสนอพูดคุยเสมือนว่าเราเป็นนักศึกษา เราเป็นนักศึกษาคณะลาดกระบัง ไม่มีการเมือง ผมอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ ทำงานร่วมกันเพื่อลาดกระบังครับ